เตรียมกระดาษให้เรียบร้อย วัดจากริมด้านบนลงมา 3 นิ้ว แล้วขีดเส้นขนานออกไป เส้นนี้จะเป็นเส้นไหล่ วัดจากด้านริมเข้ามาที่ 3 นิ้ว ด้านนี้นะคะก็จะเป็นด้านของรางดุมหรือกลางหน้า วัดจากจุดตัดเข้าไปที่ไหล่หาร 2 ตัวนี้ไหล่ 15 หาร 2 ได้ 7.5 เราจะมาทำเส้นคอกว้าง วัดเข้าไปที่ 2.5 เสร็จแล้วให้เราขีดขึ้นบน วัดจากเส้นไหล่ขึ้นไปที่ 1 นิ้ว 1 กระเบียด ขีดเชื่อมไปหาเส้นไหล่ ซึ่งตรงนี้เราเรียกว่าไหล่ลด วัดจากจุดไหล่นะคะ ลงมาที่ 3 นิ้ว ขีดต่อลงมาเลยค่ะ เราจะทำเส้นกรอบรอบคอ ก็คือขีดขนานมาหาเส้นที่เป็นเส้นรังดุม หรือเส้นหลักของเรานะคะ มันเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้แล้วเราก็มาโค้งคอกันค่ะ การโค้งคอไม่ต้องโค้งให้กลมมากนะคะ มันจะออกในลักษณะวงรีนิดนึง ช่วงปลายจะแหลมๆนิดนึงนะคะ ต่อมาความยาวเสื้อให้วัดจากเส้นไหลลงมาตามความยาวที่ต้องการ ตัวนี้พี่รีเอายาว 24 นะคะ ก็จะวัดลงมา 24 นิ้ว แล้วเราก็ขีดเส้นขนาน อันนี้คือความยาว ต่อมาเส้นรอบอกให้เราบวกเผื่อหลวมให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเอามาหาร 4 อกตัวนี้ 40 หาร 4 ได้ 10 นิ้ว วัดจากเส้นกึ่งกลางหรือเส้นหลักของเรานะคะ เข้าไปที่ 10 นิ้ว พี่รีจะขีดลงเลยนะคะ จากเส้นช่วงประมาณอกลงไปหาปลายเสื้อ ส่วนด้านบนนี้ก็ไม่ต้องขีดสุดก็ได้ ทีนี้เราจะมาวัดจากเส้นไหล่ลงไปเท่ากับรอบอกหาร 4 ลบ 3 นะคะ เส้นนี้เราจะนำมาโค้งวงแขนกัน ซึ่งเราเรียกว่าเส้นอก ตัวนี้เส้นอกนะคะ โค้งวงแขนด้วยไม้บรรทัดโค้งนะคะ ให้เราเอาลูกศรตรงโค้งคอหน้าไปวางไว้ใต้วงแขนนะคะ เสร็จแล้วก็วางในลักษณะเหมือนพี่อารีแบบนี้เลยเนาะ แล้วเราก็โค้ง วงแขนของเราก็เสร็จเรียบร้อย ทีนี้ด้านล่างส่วนของชาย พี่อารีวัดขึ้นมาที่ 1.5 นิ้วแล้วโค้ง ซึ่งใครจะทำตรงก็ได้ หรือใครจะโค้งเหมือนพี่อารีก็ได้นะคะ ชิ้นหน้าของเราจะตัดทั้งหมด 2 ชิ้น เราจะตัดช่วงปลายเสื้อให้เรียบร้อยก่อนนะคะ พี่อารีจะตัดแค่นี้ ต่อมาวัดจากเส้นหลักนะคะ ออกมาที่ 0.5 นิ้ว ตำแหน่งนี้นะคะ คือตำแหน่งที่เราจะพับก็คือริมผ้านะคะ ริมเสื้อ ช่วงริมเลยก็คือจุดนี้แหละ ทีนี้ให้เราพับเส้นริมด้านนอกแบบนี้เข้าไป เราจะทำการตัดให้เรียบร้อยก่อนเนาะ แล้วค่อยมาทำตำแหน่งจุดรังดุมนะคะ พอเราตัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ด้านล่างที่เราพับไว้ให้กางออกมา มันจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราพับคืนก่อน พี่อารีจะมามาร์กตำแหน่งนะคะ หรือจุดตำแหน่งที่จะทำรังดุม ต่อมาเราจะทำชิ้นหลังให้เราพับกระดาษให้ใหญ่กว่าชิ้นหน้า ชิ้นหลังตัวนี้นะคะ เราจะทำด้านหลังให้เป็นด้านสันทบนะคะ ตัวนี้ให้เราพับชิ้นหน้าเท่ากับเส้นของรังดุมเลย พับเสร็จแล้วนะคะ ให้เรารีดให้เรียบๆ วางด้านสันทบให้เขาอยู่เท่าๆกันนะคะ ตรงนี้จะเป็นเส้นกลางหลัง ทีนี้เราจะทำการ Copy ในส่วนของชายเสื้อแล้วก็ข้างลำตัวตามชิ้นหน้าไปเลย เส้นไหล่ของชิ้นหลังจะสูงกว่าชิ้นหน้า พี่รีวัดขึ้นไปนะคะที่ 1.5 นิ้ว หรือ 1 นิ้วครึ่ง เสร็จแล้วเราก็ขีดเส้นไหล่หน้าและหลังนะคะ มันจะต้องขนานกัน ริมไม้บรรทัดนะคะ ให้เราวางระนาบไปกับเส้นของชิ้นหลัง ให้ริมด้านข้างเท่ากับรอบคอของชิ้นหน้า เสร็จแล้วเราก็ขีดขึ้นบนแบบนี้นะคะ ทีนี้ในส่วนของด้านของไหล่ก็ทำเหมือนกันนะคะ ให้วางรอบริมเท่ากับเส้นหลังนะคะ แล้วริมด้านข้างให้เท่ากับไหล่ของชิ้นหน้า แล้วเราก็ขีดเชื่อมหาแบบนี้นะคะ ต่อมาเราจะโค้งด้วยไม้บรรทัดโค้งนะคะ ให้วางกึ่งกลางของไม้บรรทัดโค้งนะคะ ซึ่งบ่าหน้าและบ่าหลังมันจะต่างกันนิดนึงแล้วเราก็โค้งตามแบบนี้เลย ต่อมาเราจะคัดลอกในส่วนของเส้นอกของชิ้นหน้าไปไว้ในชิ้นหลัง ขีดช่วงคอนะคะ ให้เส้นขนานกัน เสร็จแล้วเราจะมาโค้งคอหลังกันค่ะชิ้นหลังของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คูณ 1 ชิ้น วางชิ้นหน้าชิ้นหลังช่วงปลายเสื้อให้เขาเท่าๆกันนะคะ แล้วลองพับช่วงไหล่ ซึ่งชิ้นหลังของเราจะยาวกว่าชิ้นหน้านะ ทีนี้กึ่งกลางของไหล่จะไม่ใช่รอยต่อแล้วนะคะ บ่าหน้าบ่าหลังของเราก็ไม่เท่ากัน ตำแหน่งที่เราจะใส่ปกคือตำแหน่งนี้ วัดจากจุดกึ่งกลางนะคะ หรือจุดที่เราทำกระดุมออกมาที่ 0.5 นิ้วนะ เสร็จแล้วพี่รีจะวัดคือเราจะวัดแค่ครึ่งเดียวนะคะ อันนี้ชิ้นหน้าวัดครึ่งเดียว ชิ้นหลังวัดครึ่งเดียว หรือใครจะวัดรอบก็ได้นะคะ แต่พี่รีวัดครึ่งเดียวแบบนี้เนาะ เสร็จแล้วเราก็เอามาคูณ2ก็คือพับแบบนี้ ได้รอบคอของเราที่ 16 นิ้วกับ 1 กระเบียดนะคะ เราก็จดไว้ก่อน ต่อมานะคะเราจะมาวัดช่วงวงแขน อันนี้เป็นชิ้นหลังเราวัดจากริมเลย เพราะว่าผ้าตัวนี้พี่อารียังไม่ได้เผื่อเย็บนะคะ วัดได้เท่าไหร่เราก็จะไปวัดชิ้นหน้านะคะ ก็คือวัดต่อเนื่องไปเลย วงแขนตัวนี้นะคะเราได้ที่ 19 นิ้ว ซึ่งเราสามารถเพิ่มหรือลดได้นะคะ ขั้นตอนการทำปกเสื้อให้เราพับกระดาษครึ่งหนึ่งแบบนี้นะคะ ซึ่งกระดาษไม่ต้องใหญ่มาก ทีนี้ริมกระดาษให้เท่าๆกัน ตำแหน่งรอบคอหรือตำแหน่งที่เราจะใส่ปกนั้นวัดได้เท่าไหร่ให้หาร 2 ตัวนี้ 16 นิ้วกับ 1 กระเบียดนะคะ หาร 2 ได้ 8 นิ้วกับ 1 ขีดนะคะ ให้เราวัดจากด้านสันทบก็คือด้านที่เราพับกระดาษนั่นเอง ได้เท่าไหร่ก็ติ๊กไว้นะคะ วัดขึ้นไปแล้วก็ติ๊กไว้ เสร็จแล้วให้เราขีดตั้งฉากขึ้นบนแบบนี้เลย วัดจากริมขึ้นมาที่ 3 นิ้วครึ่ง 3 นิ้วครึ่ง เสร็จแล้วขีดเป็นกรอบแบบนี้นะคะ วัดขึ้นมาที่ครึ่งนิ้ว เสร็จแล้วเราก็จะโค้งนะคะ ตำแหน่งนี้จะเป็นฐานคอนะคะ ที่เราจะต้องนำไปต่อกับรอบคอของเรานั่นเองนะคะ ตำแหน่งนี้นะคะ วัดลงมาที่ครึ่งนิ้ว วัดจากเส้นตรงของเราลงมาที่ครึ่งนิ้ว เสร็จแล้วให้โค้งไปหาริมข้างนะคะ ให้เราโค้งไปเลย แบบนี้นะคะ ในจุดนี้วัดออกมาครึ่งนิ้ว ในกรณีที่เราต้องการให้ปกมันแหลมๆนะคะ หรือใครจะเอาเท่ากับกรอบเลยก็ได้ ก็คือไม่วัดออกนะคะ ก็คือใช้เส้นตรงเลยก็ได้ ปกตัวนี้นะคะ พี่อารีทำเผื่อเย็บเรียบร้อย เพราะฉะนั้นเส้นเย็บมันจะอยู่ด้านในนะคะ เราจะวัดเข้ามาที่1เซนติเมตรเพื่อเป็นเส้นเย็บ ทีนี้ในส่วนของด้านข้างพี่อารียังไม่ได้เผื่อ จะวัดออกไปที่1เซนติเมตรนะคะ ตรงข้างตรงนี้ ขีดออกไปแบบนี้เลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดกันเลยนะคะ ตรงข้างตรงนี้นะคะ เราจะตัดเส้นด้านนอกนะคะ เพราะเป็นเส้นเผื่อเย็บ นอกนั้นก็ตัดตามเส้นสีน้ำเงินของพี่อารีเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยปกของเรานะคะ ปกตัวนี้เราจะตัดทั้งหมด2ชิ้น ขีดเส้นเย็บนะคะ เส้นเย็บของพี่อารีจะอยู่ด้านในฝั่งนี้ ความกว้างความใหญ่ของปกนะคะ แล้วแต่เรา เราชอบใหญ่ก็ทำใหญ่ เราชอบเล็กก็ทำเล็กนะคะ ตรงนี้มันเป็นคลื่นนะคะ พี่รีก็ตัดออกตัดเล็มนิดนึง ในส่วนของปกเสร็จเรียบร้อย วิธีสร้างแบบแขนเสื้อให้เราพับกระดาษนะคะ ด้านนี้เป็นด้านสันทบ ด้านสันทบคือด้านที่เรามีการพับกระดาษ ทีนี้วัดจากริมนะคะ ขึ้นมาที่1นิ้วครึ่ง เส้นนี้คือเส้นปลายแขนนะคะ ก็คือความยาวของแขนเสื้อนั่นเองนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะ ก็เป็นเส้นเผื่อเย็บ วัดจากจุดนี้นะคะ ก็คือจุดปลายแขนขึ้นไปตามความยาวที่ต้องการ ตัวนี้พี่รีเอายาวแขนอยู่ที่7นิ้วครึ่งนะคะ เราก็วัดเสร็จแล้วขีดเส้นขนานแบบนี้เลยจ้า อันนี้คือเส้นช่วงหัวไหล่ของเรานะคะ วัดจากเส้นหัวไหล่ลงมา4นิ้ว ซึ่งตำแหน่งการวัดลงตรง4นิ้วนี้นะคะ ก็มีการขึ้นลงได้ตามขนาดไซส์ ของแขนเสื้อ รอบวงแขนนะคะ ให้เราหาร2เสร็จแล้ววัดจากจุดหัวไหล่ลงไปหาเส้นนี้นะคะ ได้เท่าไหร่เราก็ขีดไปแบบนี้ก่อน ทีนี้ให้เราแบ่งครึ่ง ตำแหน่งนี้คือครึ่งนะคะ พี่อารีใช้ดินสอ ต่อมาเตรียมไม้บรรทัดโค้งนะคะ เราจะมาโค้งวงแขนของเรานะคะ วางไม้บรรทัดเหมือนพี่อารีแบบนี้แล้วก็โค้งไปเลยนะคะ สังเกตได้ว่ามันจะเป็นคลื่นขึ้นลงจากเส้นหลักที่เราขีดเฉียง เดี๋ยวเราจะมาเช็ควัดรอบวงแขนอีกรอบหนึ่งว่ามันเท่ากับ รอบวงแขนหาร2หรือเปล่านะคะ19 นิ้วหาร2ของพี่รีนะคะขอขีดเลยไปอีกนิดนึงยังขาดนิดเดียวนะคะ ทีนี้พอเราได้รอบวงแขนแล้วนะคะให้เราขีดเส้นตั้งฉากนะคะก็คือให้มันตั้งฉากลงมาหาปลายแขนเลยนะคะ ตำแหน่งของปลายแขนนะคะให้เราวัดเข้ามาที่1นิ้วเพื่อเก็บไม่ให้ปลายแขนของเราบานจนเกินไป แล้วขีดเชื่อมหาใต้วงแขน ช่วงปลายตรงนี้นะคะขีดเฉียงออกนิดนึงเพียงแค่นี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะพี่อารีจะทำการตัดซึ่งในส่วนอื่นๆยังไม่ได้เผื่อเย็บนะคะแต่ว่าช่วงปลายแขนของเราเผื่อแล้ว แค่นี้นะคะเราก็สร้างแพทเทิร์นครบทุกชิ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่อารีอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะคะช่วงที่เราจะเย็บต่อกันช่วงไหล่ไม่ใช่กึ่งกลางไหล่นะคะแต่ว่า ให้เราจับใต้วงแขนเท่าๆกันนะคะแล้วพับชิ้นหลังเข้ามาเพื่อประกบกับไหล่ชิ้นหน้านะคะตำแหน่งนี้จะเป็นตำแหน่งของกึ่งกลางไหล่นะคะส่วนของแขนนะคะกึ่งกลางแขนจะไปต่อตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปขั้นตอนการตัดผ้ากันจ้า